เอามาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไป
ไปละพี่
อันนี้คือมหาสมปองหรือเปล่า
ไม่ใช่อันเนี้ยในนี้ไม่เคยเห็นเลย
นี่
เพราะว่าผมมาหลายครั้งแล้วพี่บอยไม่ต่อให้
พี่คือความหวังของหมู่บ้านนะ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
เขาต่อกันเขาวันนั้นเขาต่อกันอะไรนะล้านห้าใช่ไหม
ยังไม่จบกัน
เอาสามร้อย
สมเด็จโตเนี่ยเถียงไม่ได้เลยนะอันนี้เขาเขียนไว้เลยสมเด็จโตนะครับนี่เป็นสมเด็จโตจริงๆครับองค์ใหญ่มาก
แต่ตอนที่
เอามาจากไหนถามทีนี้เอามาจากไหน
ที่รุ่นนะ ที่รุ่นบอกเกิดแล้วมั้ง
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาทำอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นพระเก๊เก่านะสมัยก่อนก็ชอบแบบทำแบบให้พิสดารหน่อยอันนี้ผมเผยแพร่ได้ไหม
ได้ได้
จะได้เป็นวิทยาทานนะ
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเผยแพร่เสร็จต้องซื้อนะ
เผยแพร่เสร็จต้องซื้อด้วย อ่ะหกสิบ
ขาย
ขายโดนเลยหกสิบบาทโดนเลยเหรอ่ะ ขออีกหน่อย
ไปหน่อยแปดสิบแล้วกัน
แปดสิบ เราต่อกันหกสิบแปดสิบนะครับคืออย่างนี้พระที่มีแบบลักษณะแบบนี้ นะขนาดใหญ่ด้านหน้าเป็นสมเด็จโตด้านหลังเป็นพระรูปรัชกาลที่ห้าเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะเป็นของปลอมก็ไม่ส่วนใหญ่อ่ะปลอมทั้งหมดนะครับอันนี้อันนี้คือจากความเป็นมาตรฐานนี่คืออย่างเงี้ยถ้าเป็นเงี้ยปลอมหมด นะครับ สรุปปลอมหรือแท้ ปลอมนะโอเคนี่เจ้าของพระยังบอกว่าปลอมนะ
แปดสิบล้านเหรอครับ
แปดสิบล้านใช่ไหม
แปดสิบบาทพอ
แปดสิบบาทพอนะครับใครสนใจติดต่อกับพี่เอกกำแพงได้นะครับอ่ะโอเคขอบคุณครับพี่